สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้มาเจอเจ้าหัวลาก Foton อีกแล้วครับ คันนี้เป็น Foton ตัวเครื่อง 430 ครับ คันนี้เป็นรุ่น หัวสูง นะครับหัวสูง ขนาด 430 ครับตัวนี้ 430 แรงม้านะครับ คันนี้มากับสีฟ้าครับสีฟ้า บอลนะครับคันนี้ นี่ครับจากคันนี้เป็นของ น่าจะเป็นของสอทรัพย์ประเสริฐทรานสปอร์ตครับคันนี้นะครับ นี่คันนี้ Foton คันนี้สวยงามมากเลยครับสีสวยดี นี่ครับรูปทรงเขาจะเป็นคล้ายๆรูปทรง เหมือนกับเบนซ์ Actros นะครับคล้ายๆ Actros เลยนะครับ นี่เป็น hub ใหญ่ด้วยครับ เห็นไหมครับล้อหลังก็จะเป็นดุมใหญ่มากเป็น hub Direction นะครับตัวนี้ ถังน้ำมันใหญ่มากครับ จากล้อหน้าถึงล้อหลังนี่เป็นถังน้ำมันหมดเลยครับตัวนี้ นี่ครับ คันก่อนที่เราเคยรีวิวเป็นรุ่นหัวเตี้ยนะครับคันนี้หัวสูงครับคันนี้สีฟ้านี่หัวสูงครับ แล้วตรงประตูก็ติด เพจ 430 ไว้ก็คือ 430 แรงม้าครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ของ คัมมิ่งครับคัมมิ่งของอเมริกานะครับ นี่ครับด้านหน้าเขา หน้ากระจงกระจัง 3 ชิ้นครับ เป็น 3 ชั้นแบบนี้ครับ ไฟหน้าสวยงามมากครับ หัวนี่ดูเผินๆนี่ดูไกลๆนี่นึกว่าเป็นหัวเบนซ์เอ็กโทสเลยนะครับเนี่ย เหมือนเลยนะครับ ด้านบนก็จะเขียนว่า Foton Daimler Automotive นะครับตัวนี้ นี่ครับพอดีพี่เขามาจอด ล้าง อะไรนิดหน่อยครับนี่ครับ สวยงามมากๆ นี่ครับพี่เขาเปิดหน้ากระจงกระจังให้เราดูด้วยพี่เขาจะฉีดน้ำล้างซะหน่อยเราถือโอกาส ถ่ายเพื่อนๆได้ชมกันเลยครับตัวนี้นี่ครับแบบนี้ นะครับ หน้ากระจังเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเราดูด้านข้างกันก่อน ด้านข้างทรงเขาสวยดีครับ ดุมหลังใหญ่มากครับเป็น hub direction ใหญ่มากเลย นะครับ คันนี้ขับ4นะครับเนี่ย6x4ด้วยนะครับเนี่ยคันนี้ สุดๆ นี่พี่เขาฉีดน้ำล้างรถซะหน่อย นะครับ พี่เขาเปิดภายในให้เราดูนิดนึงเห็นไหมครับสวยงามเลยภายในก็สวยงามนะครับคันนี้ นี่ท่อไอส่งไอเสียโอ้คันนี้เป็นท่อไอเสียแบบ Transformer ด้วยครับเนี่ย Transformer ด้วยนะครับ เนี่ย ถังน้ำมันใหญ่มากครับถังน้ำมันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ นี่ครับคันนี้ก็จะเป็นรุ่นEST ISG แล้วก็สัญลักษณ์ของCummins ครับ Cummins เห็นไหมครับ นะครับสัญลักษณ์ของเครื่องเขา เครื่องยนต์จาก Cummins นะครับอันนี้ก็ ขนาดแรงม้าครับ430แรงม้า พี่คนที่ขับรถอีกคันเขาบอกว่าเหมือนบ้านเลยครับคันใหญ่มาก นะครับ กระจกมองข้างออกแบบมาได้สวยงามครับตัวนี้ ผมว่าเป็นรถ จีนอีกคันหนึ่งครับที่ว่าสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นถังน้ำมัน
สวยไหมพี่สวยนะ
นี่ครับพี่คนขับก็ถามว่าสวยไหมสวยมากครับคันนี้มีถังน้ำมันเยอะแยะมากเลยครับนี่ครับ นี่อันนี้ครับชื่อรุ่นเขา Auman ครับ Auman นะครับชื่อรุ่นเขา Auman แล้วก็คันนี้ก็นี่ครับ พี่เขาใส่ท่อ Transformer มาด้วย แบบนี้ครับโอ้โหใหญ่มากครับคันนี้เครื่อง Cummins แรงไหมพี่แรงไหม แรงไหมคันนี้แรงไหม
แรงครับแรงครับแรง
คันนี้เครื่องอเมริกาเนาะโหแรงมากเลย นี่ครับ พี่เขามาจอดอุ่นเครื่องมาจอดเช็คอาจงจระบีครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เดินทางไกลกัน ดุมหลังเป็น reduction นะครับเป็น hub โตนะครับตัวนี้ hub โตแล้วก็ขับเคลื่อน ทุกล้อเลยครับตัวนี้เป็น 6x4 นะครับคันนี้ นี่ด้านท้ายเขา นะครับเป็นแบบนี้ สวยงามครับสวยงาม ครับพอดี เราเลยรบกวนพี่เขาขอชมภายในท่านหน่อยนะครับเนี่ยครับคันนี้ ภายในคันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับสีสันของตัวแผงนวมประตูก็จะเป็น สีน้ำตาลครับสีน้ำตาลน้ำตาลดำนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำตาลดำ นี่ครับแผงนวมของเจ้า Foton Auman นะครับ แต่คันนี้เป็น Auman 430 แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชม ภายในกันนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับคันนี้ก็เป็นบันได3ขั้นครับบันได3ขั้นนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นเจ้าพวงมาลัยของเจ้า Auman ครับแล้วก็ นี่ครับด้านบนหลังคาของเจ้า Auman จะเป็นแบบนี้ครับ ผมว่าทรงคล้ายๆกับเบนซ์ Actros มากครับเหมือนกันมากเลยครับเหมือนเดะเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเบาะหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะครับว่า ภายในจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมขึ้นไปเลยครับ นี่ครับผมขึ้นมานั่งตรงตำแหน่งคนขับของ เจ้า Foton Auman แล้วครับนี่ครับพวงมาลัยของเจ้า Foton Auman ตัวนี้ก็ พวงมาลัยเหมือนเบนซ์ Actros มากครับเหมือนเบนซ์ Actros มากตัวนี้ก็ พวงมาลัยเป็น4ก้านนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นโลโก้ของเจ้า Foton Auman ก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่อันนี้หน้าปัดนะครับหน้าปัดหน้าปัดเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นตัวเข็มอนาล็อก สองข้างนะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็นตัวจอ นะครับไอจอ onboard นะครับจอ onboard นะครับตรงกลาง ด้านข้างก็จะเป็นตัวเข็มอนาล็อก สองข้างครับ มีลมแรงมากครับประตูจะปิด <laughs> นี่ครับ นี่ตัวแผงนวมประตูด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสวิตช์ของ กระจกบังลม ตรงข้างประตูนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นช่องแอร์เขา นี่ครับ ตรงนี้มีม่านด้วยครับมีม่านด้วยนะครับมีม่านด้วย อันนี้ก็ภายในของเจ้า Auman ครับเป็นแบบนี้ นี่ครับ โอ้ มีที่นอน2ชั้นครับคันนี้เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นหัวสูงนะครับเป็นเลยเป็นที่นอน2ชั้นนะครับ นี่ครับแล้วก็ช่องเก็บของเยอะมากครับช่องเก็บของเยอะมากเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ด้านบนหลังคาก็จะมีตัว ที่เป็นตัวซันรูฟด้วยนะครับ นี่ครับหลังคาเขาแบบนี้ ตัวนี้ด้านข้างของตัวคอนโซลด้านบนก็จะเป็นนี่ครับที่เก็บของเยอะมากที่เก็บของเยอะจริงๆครับ แล้วก็เป็นสีครีมครับคันนี้ เหมือน Actros มากๆครับเหมือนมากๆเลยนะครับ แต่ตัวเบาะตัวนี้ ตัวเบาะกับภายในตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลครับสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลแล้วก็นี่ ที่สวยจริงๆก็คือตัวนี้ครับนี่ครับ ภายในก็เป็นที่นอน2ชั้นนะครับสบายจริงๆนะครับ ถ้ามีผู้โดยสารไปด้วยนี่ก็โห ก็เลือกกันครับว่าใครจะนอนขั้นบนหรือชั้นล่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าเกียร์ตัวนี้ เกียร์ของเจ้า Foton ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับนี่ พวกปุ่มต่างๆพวกอะไรต่างๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ พวกสวิตช์อะไรต่างๆนะครับ นี่ครับ รูปแบบของคอนโซลหน้าปัดก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่เรามีโอกาสเราก็พา เพื่อนๆมาดูกันภายในของเจ้า Foton Auman 430 กันครับนี่ครับ นานๆเราจะมีโอกาสได้ชมสักทีนะครับ เดี๋ยวเรา ให้เพื่อนได้ชมรอบๆนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะได้เดินทางไปใต้ต่อนะครับนี่ครับ สวยงามมากๆครับ พี่เขาจะเดินทางไปใต้แล้วครับ อันนี้ไปหาดใหญ่ครับ Foton Auman 430 ครับคันนี้430แรงม้า นะครับ คันที่แล้วก็ที่เรารีวิวไปแดงเหลืองก็คันนั้นก็400แรงม้าครับ คันนี้ก็430แรงม้านะครับ คันนี้ก็จะเครื่องใหญ่หน่อย แรงม้าเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับมาเปิดไซเรนด้วยเลยครับคันนี้ หล่อเหลาจริงๆครับหล่อเหลาเป็นรถจีนที่หล่อ หล่อมากๆครับคันนี้ ครับ เดินทางโดยปลอดภัยครับพี่ครับครับโชคดีครับครับสวัสดีครับ นี่ครับไปแล้วครับผม Foton Auman 430 ครับเดินทางไปใต้แล้ว ถอยอีกทีนึง นะครับ ปริมาณการจราจรคับคั่งครับตอนนี้ ไปแล้วครับ นี่ครับ หล่อเท่มากๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอรถสวยๆแปลกๆหล่อๆเท่ๆเดี๋ยวมาให้ชมกันครับ ครับยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับผม